ดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับน้องมานะมาแล้ว
มันไม่คุ้ม มาเห็นอาจารย์เบียร์ที่มาเป่าแซกของเขา ไปหากันเสีย 60,000 แล้วว่ะ ของน้องชมพู่กับทั้งคันเสียสิ
นั่น90,000 8 90,000
เออแต่ก็เมื่อ
เป็นยังไง
รถจำบ่มีจริง ให้น้องออกรถใหม่บอกว่า
อ๋อ ประกันชั้นหนึ่งดีกว่าครับ ดีทุกอย่างครับประกันชั้นหนึ่งครับจบ
เลยทำทุกอย่างที่พ่อเอินถามมันนี่คือทองไปหอนใส่แล้วบัดนี้
ได้แล้วบ่
ได้ไป
อันทองน่ะได้แล้วแต่ว่าทองน้องน่ะ
ลำให้ฟังเลย ลำให้ฟังว่าเส
เอาเก้าอี้มานั่งลูกเอาเก้าอี้มานั่ง
ไปท้ายรถพ่อก็ได้
ไป
มันจังดังบ่แห้งไป
เออไปไป
แม่นครับระวังด้วยครับเพราะว่าเขาจะมาคอมเมนต์อยู่ระวังตีลิขสิทธิ์
ถอยมาเท้า
มาดูน้องมานะ <laughs> มาเมืองน้องมานะล่ำพี่น้องครับ โอ้ยเนาะจะแม่นหยอกกันดีเนาะตัวของโต้นี่ไหม ป้าดรถอิหยังคือสีฟ้างามเถอะวะ โอ้รถอาจารย์อำนวยเด้อ นี่พี่น้องครับบรรยากาศโอ้บรรยากาศ
นี่น้องมานะจะโดนเชือดหรือเปล่า
คือบอกแต่
เอาเก้าอี้มาเปลวชั่วโมงนึง
โอ้ยเอารถซุ่มยืนไทย
เอ้านี่
อาจารย์โอ
โอ้ยบ่มี
อาจารย์โอ อาจารย์บัส
เดี๋ยว เดี๋ยวผมบ่มีนมครับโอ้ยเนาะผมบ่แม่นพันนี่ผมบ่มีพันนี่นะครับ ผมฟุตเดิล
หลังผมมาอ่านดิ
ว่าไปอีกแล้ว
วันนี้เข้ามาให้กำลังใจ
เมืองพี่น้องเมืองเพิ่นสีล่ำ นี่นะครับ การล่ำ
เทสมาฟังเบิ่งว่าที่นี่
เทสครับเทส
ไปหอดใส่แล้วเพราะว่าเด็กน้อยใหม่แต่ว่าตามฟังแต่ละไอ้ แต่เพิ่นเกินคือสวยอยู่
เออ
มันเข้าใจเอาอยู่หรอ
เข้าใจเอา
เออเกาแก้วแก้ว
เขาเป็นเด็กใหม่ที่ยังเป็นผ้าขาวที่บ่เคยผ่านนั่น
อืม
ผ่านอะไรมาไหม
ครับผม
ทำน้องนั่นทำน้องนี่มันบ่ได้อยู่ใน นั่น ใจ
เนี่ย โอ้ยเปิดยังเนี่ยมันถือเป็นลิขสิทธิ์บ่พี่น้องลิขสิทธิ์บ่พี่ นี่พี่น้องเพิ่นเขียนจังซี่เลยได้เป็นการกรลำนี่มึงเอา
ลำเป็นเรื่อง
เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นเขียนเอาเด้เพิ่นบ่ได้พิมพ์เอาคือเออ
เขียนเอาครับเขียนเอามือเขียนเอาเลย
ข่อยบ่เงินผู้ใดครับเบิดวงนี่ข่อยเงินคนเขียนกรลำครับ เพิ่นคือแต่งเรื่องมาได้เฮ็ดฉากนั้นฉากนี้ออกมา แมนครับผมเลยบอกว่าจินตนาการสูงที่สุดคือคนเขียนกลอนลำครับผมว่าดนตรีคักแล้วว่าแมนครับ
แปะบ้าพุ่นเหรอ
แมนครับ ดนตรีคักแล้วบ่แมนครับนี่คนเขียนกลอนลำคือสุดยอดจริงครับนี่เบิ่งพี่น้อง มาเมืองมาเมืองติดตามน้องมานะลำครับพี่น้องครับ
ใช่ล่ะเอาก่อนไหนล่ะไปก่อนน่ะก่อนแรกได้ไปจักก่อนลูกได้ไปจักก่อน
ก่อน
เมืองเมืองเมืองอุ้ยอุ้ยอุ้ยบ้านมีหอดไหม อุ้ยเมืองพี่น้องเมืองอุ้ยมึงเนี่ยจักบาทนี่จักบาทนี่
พอได้อยู่ดิ
เอาสั่น
เอาขี้เอาแคนมา
เดี๋ยวเหมือนอุ่นสี
มีแคนบ่
ถึงสวรรค์น้ำพอต้องลงไปเกิดในเมืองมนุษย์โลกเดี๋ยวนี้นางอัคคีน้ำปฐมส่วนสีให้ไปเกิด แล้วพระองค์เห็นเพิ่นสั่งแล้วสิเฝ้าฟังลงสวรรค์แล้วพอองค์อินเพิ่นสั่งแล้วสิเฝ้าฟังลงสวรรค์
เอาวางไว้
แล้วพ่อองค์อินสั่งแล้วสิเฝ้าฟังลงสวรรค์
อย่าหวานนะลูกอย่าหวานแล้วพอองค์อินเพิ่นสั่งแล้วสิเฝ้าฟังลงสวรรค์ลงสู่ขันพระมันดาปทุมมา นอของเท้า
ปทุมมาน้องของเท้า
เอออย่าหวานอย่าหวานแล้วพอองค์อินเพิ่นสั่งแล้วสิเฝ้าฟังลงสวรรค์
แล้วพ่อองค์อินสั่งแล้วสิเฝ้าฟังลงสวรรค์
เออ
ลงสู่ขันพระมารดาปทุมมาเนอของทาน
ปทุมมาเนาะของเท้า
ของเท้าเนาะ
ตามที่องค์อินท่านเห็นสมควร เอ้ยสิฟ้าวด่วนเห็นสมควร ตามที่องค์อินท่านเห็นสมควร เอ้ยสิฟ้าวด่วน ตอนนี้เด็กเวลาจวนเลยสิพาพี่น้องมาฟ้อนให้สวงใจใส่ห้องห้องโอ้ยละนาลำลำลำเห่าห่าวลำเติดเติดตะลงแล้วพ่อเพื่ออินเพิ่นสั่งแล้วสิเฝ้าฟังลงสวรรค์เราลงสู่ขันพระมันดาปทุมมา นอของเท้าแล้วตามที่องค์อินท่านเห็นสมควร เอ้ยสิเฝ้าด่วน ตอนนี้เด็กตอนนี้เด็กตอนนี้เด็กเวลาจวน เลยสิพาพี่น้องมาฟ้อน ให้สวงใจใส่ห้องห้องโอ้ยละนา
ลองเบิ่ง
เดี๋ยวสิเปิดแคนเอาลองเบิ่งเป็นแต่คืออยู่ดอก
มือใหม่มือใหม่
แล้วพ่อองค์อินสั่งแล้วสิเฝ้าฟังลงสวรรค์ลงสู่ขัน
แล้วพ่อละพระองค์พ่อองค์อินเพิ่นสั่งแล้วเสียเฝ้าฟังลงสวรรค์เอ้ยซื่อๆไหมลูก
เอ้ย
เออ
เอ้ยแล้วพ่อองค์อินสั่งแล้วสิ
สิเฝ้าฟังลงสวรรค์เอ้ย
ลงสู่ครรภ์พระมารดาปทุมมาของท้าว ตามที่องค์อินทร์ท่านเห็นสมควรสิฟ้าวด่วน
เห็นสมควรเอ้ย สิฟ้าวด่วน
เห็นสมควรเอ้ย
เห็นสมควรเอ้ย เอ้ย
เอ้ย
สิฟ้าวด่วน ด่วน
ด่วน ลงซื่อๆ เลยบ่ครับ
แม่น
เอ้ย สิฟ้าวด่วน
โอ้ยเนาะ
ตามที่องค์อินทร์ท่านเห็นสมควรเอ้ย สิฟ้าวด่วน
ตามที่องค์อินทร์ท่านเห็นสมควรเอ้ย
บ่แม่น อย่าขวนหรือว่าแม่นลูก เห็นสมควรเอ้ย ควรหายไปเลยไหม
เห็นสมควรเอ้ย
เห็นสมควรเอ้ย เห็นสมควรเอ้ย เห็นสมควรเอ้ย
สิฟ้าวด่วน
เอามีอะไรวะ
เอ้ย
เออ ให้ลูกเต้าว่า
เออ ลงสู่ท่านเห็นสมควรเอ้ย มันอย่าให้ลงเหมือนลูก เออ เห็นสมควรเอ้ย ควรเอ้ย ควรเอ้ย สิฟ้าวด่วน
เอ้ย สิฟ้าวด่วน
เออ เอ้ย สิฟ้าวด่วน
สิฟ้าวด่วน
ตามที่องค์อินทร์ท่านเห็นสมควรเอ้ย สิฟ้าวด่วน
ตามที่องค์อินทร์ท่านเห็นสมควร
เป็นจั่งซี้
บ่แม่น ให้มันเป็นคำเดียวกันไหมลูก
ไปรวบไปเลย
เห็นสมควรเอ้ย
เห็นสมควรเอ้ย สิฟ้าวด่วน
ตามที่องค์อินทร์ท่านเห็นสมควรเอ้ย สิฟ้าวด่วน
ตามที่องค์อินทร์ท่านเห็นสมควร บ่ได้
เห็นสมควรเอ้ย
เห็นสมควรเอ้ย สิฟ้าวด่วน
สิฟ้าวด่วน
เออ
เห็นสมควรเอ้ย สิฟ้าวด่วน
อย่าให้มันหายไหมลูก อย่าให้มันหาย มันเป็นคำตอนนี้ เห็นสมควรเอ้ย เห็นสมควร
เห็นสมควรเอ้ย เห็นสมควรเอ้ย สิฟ้าวด่วน สิฟ้าวด่วน เห็นสมควรเอ้ย
อย่าให้มันเป็น
องค์อินทร์เห็นสมควรเลย สิฟ้าวด่วน
เออ
ต่อไปเลยแหละ
แล้วตอนนี้เด้อ ดี แล้วตอนนี้เด้อ แก้ว เวลาจวน เลยสิพาพี่น้องมาฟ้อน ให้สนใจใส่ห้องห้อง เออ เออ เออ
นี่ล่ะพี่น้อง ลำเพลิน
โอ้ย ละเนาะ
วาดลำเพลินเป็นลักษณะคล้ายๆ
ผู้ใดลำให้ฟังก็บ่รู้บอกลำ
เป็นลักษณะเหมือนจะออกอุบลหรือจะมันออกยังไงผมฟังบ่ฮู้จักคือกัน เห็นบ่พี่น้อง
ฟังลงสวรรค์
เออ
ได้ให้มันได้พร้อมกันกับนั่นจังค่อยอัด เออ มันได้พร้อมกัน
โอเคครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ติดตามซับสไครบ์ครับ ช่องบาสลำเพลิน Official ครับผม เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ การหัดลำนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาครับ เอกลักษณ์ก็คือทำนองสำเนียงเท่านั้นครับ เออ ผู้ใดก็ว่าได้ครับ นอกจากว่าถ้าคุณบ่มีสำเนียงคือคุณบ่ได้ครับ นี่ครับ ไม่ใช่ธรรมดากว่าจะลำได้แต่ละกลอน กว่าแต่ละบทพี่น้องก็จะแสดงให้ได้ เบิ่งเอาพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ติดตามซับสไครบ์ช่องบาสลำเพลิน Official ครับ พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ